อ่ะหนึ่งสองสามเฮ โอเคค่ะ
กำลังเก็บรองเท้าเข้าไปเลย สวัสดีค่ะคนสวย สวัสดีค่ะ จ้า
ครูอาจารย์นะครับ แล้วก็นักเรียนทุกท่านจากโรงเรียนบ้านโนนศรี นะครับ ในจังหวัดมุกดาหารของเราอยู่ใกล้ๆกันนี้เองใครเคยขึ้นแล้ว เคยขึ้นแล้ว ลองคุยให้เพื่อนฟังที่ นี่ลง นะครับหอแก้วมุกดาหารของเราแห่งนี้นะครับ สร้างขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรตินะครับพระบาทสมเด็จ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับเนื่องในที่ทรงครองราชย์ครบ 50 ปีนะครับในปีพุทธศักราช 2539 นะครับจะมีความสูงทั้งหมด
ฟังเด้อฟังเด้อ
65.50 เมตรนะครับ
ฟังเด้อ
จะมีทั้งหมด 7 ชั้น
ไม่ใช่
แต่ใน 7 ชั้นนี้นะครับ เราจะแสดงนิทรรศการให้ชมแค่ 4 ชั้น นะครับ จะมีชั้นที่ 1 ชั้นนี้นะครับ จะเป็นการจัดแสดงเกี่ยวกับข้าวของเครื่องใช้ในอดีตนะครับ เครื่องปั้นดินเผา เครื่องจักสานอุปกรณ์ทำมาหาเลี้ยงชีพ การทำมาประกอบอาชีพนะครับ ในสมัยก่อนนะครับ จะอยู่ที่ชั้น 1 นี้ ชั้นที่2นะครับ จะเป็นการจัดแสดงเกี่ยวกับประวัติของเมืองมุกดาหารนะครับ การจำลองเครื่องแต่งกายของชนเผ่ามุกดาหารนะครับ รวมทั้งนะครับข้าวของเครื่องใช้ของเจ้าเมืองคนสุดท้ายนะครับ ของจังหวัดมุกดาหารเรานะครับก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับ
อืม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 
จากการเป็นเจ้าเมืองนะครับ ขึ้นมาเป็นแบ่งเป็นเขตมณฑลนะครับมุกดาหารเราจะอยู่กับมณฑลอุดรนะครับ ในสมัยนั้น นะครับ ขึ้นกับเมืองนครพนม ครับ ชั้นที่ 3 ชั้นที่ 4 และชั้นที่ 5 จะเป็นช่วงบันได นะครับ จะไม่มีการจัดแสดงนิทรรศการนะครับ ใช้สำหรับเดินขึ้นลง ครับชั้นที่ 6 จะเป็นชั้นที่ลิฟต์ขึ้นถึงเป็นจุดชมวิวตัวเมืองมุกดาหาร และก็แขวงสะหวันนะเขตของประเทศลาว นะครับ ชั้นที่ 7 ชั้นสุดท้ายเดินขึ้นบันได ไหว้พระพุทธนวมิ่งมงคลมุกดาหารนะครับ แล้วก็พระประจำอำเภอทั้ง 8 วัดนะครับที่อยู่ที่ชั้น 7 ในการขึ้นชมนะครับ เราจะให้ขึ้นลิฟต์นะครับ รอบละ 10 คนนะครับสำหรับเด็กนักเรียนรอบละ 10 คนนะครับ อาจารย์หนึ่งท่านขึ้นพร้อมเด็กในแต่ละรอบนะครับเชิญครับ นี่
ครูนางไปจัดการ คะน้องต้น 2539 นะคะ เก่งมากค่ะจำไว้ค่ะ กี่ปีมาแล้วคะ ใครคิดได้กี่ปีมาแล้ว อ้าว อันนี้ขึ้นมาหอแก้วนะคะ มองไปนู้นเห็นสะพานมิตรภาพลิบๆแล้วก็ฝั่งสะหวันนะเขตฝั่งลาวค่ะ อันนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวถนนหมายเลข9วันเดียวเที่ยว3ประเทศนะคะ ทานข้าวเช้าที่จังหวัดมุกดาหาร แล้วไปทานข้าวเที่ยงที่ด่านลาวเวียดนาม ไปทานข้าวเย็นที่เมืองเว้นะคะ ของเวียดนามค่ะ อันนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่จัดแสดงบนหอแก้วนะคะ เด็กๆกำลังดูขั้นตอน การสร้างหอแก้วนะคะ เด็กๆให้ความสนใจมาก นี่ท่านผู้ว่าสาโรจน์คัชมาศนะคะ กำลังวางเสาเอก นี่กำลังทำพิธีบวงสรวง นี่ค่ะ นี่ค่ะ
น้องขิงเห็นตะวันแดงด้วย เห็นน้ำโขงด้วยค่ะ
โอ้
อ้าว เฟรมหันหน้ามานี้
ไม่มีนะล่างสุดไม่มีนะ
อ้าวนี่นักเรียนคะ ฟัง มุมนี้นี่สำคัญเห็นไหม นี่มุมนี้สำคัญ
ไม่ฟิวใช่ไหมปลาฟิว
มุมนี้เป็นการก่อสร้าง
มันคือน้อยๆจัง
ครั้งแรกเป็นพิธีบวงสรวงนะคะ
อยู่ เครื่อง
ถ้าไม่มีคนนี้ นี่คนนี้ คนนี้ คนนี้
บนนะหอแก้วนะ
คนนี้
อ่าน่ะ
คนนี้จะไม่มีหอแก้ว คนนี้เขาคือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ท่านสาโรจน์คัชมาศเป็นคนริเริ่มว่าให้มีหอแก้ว เห็นไหมคะ แล้วท่านก็สร้างนี่ท่านนี่เวลาใส่ชุดเต็มยศ นี่เวลาใส่ชุดธรรมดาท่านก็จะแบบนี้ง่ายๆ เห็นไหมนี่เห็นไหม นี่พิธีบวงสรวงวันนั้นใส่ชุดเต็มยศ เนี่ยหอแก้วในขณะที่กำลังก่อสร้าง เนี่ยจะเป็นแบบนี้ นี่เห็นไหมโครงสร้างมันจะเป็นแบบนี้ เนี่ยในขณะที่กำลังก่อสร้าง ก็นิมนต์พระมาเห็นไหมนี่พระหลวงพ่ออะไรนี่เธอรู้ไหมนี่ ดังมากเลย เนี่ย หลวงปู่อะไร ไม่ดูดีๆดูดีๆ นั่น อันนี้นะนี่ไม่ใช่นั่นไหนใครตอบถูก เก่งมากนี่คือท่านฟัง ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารในขณะนั้นปี 38 39 40 ท่านย้ายหนีปี 40 ชื่อว่าสาโรจน์คัชมาศเป็นคนดำริสร้างหอแก้ว ซึ่งแต่ก่อนตรงนี้เป็นที่รกร้างว่างเปล่า ไม่มีใครมาเที่ยวไม่มีอะไร พอท่านสร้างขึ้นมาเป็นหอแก้ว ประชาชนจากต่างจังหวัดก็รู้จักมุกดาหารมากขึ้น มาเที่ยวมุกดาหารหลั่งไหลมาเที่ยวมุกดาหาร เพราะว่าพอขึ้นมาตรงนี้ ยืนทีนี้ยืน พอขึ้นมาตรงนี้ ถ้าเรามองไปทางโน้นเห็นไหมคะ เราจะเห็นแม่น้ำโขงซึ่งเป็นแม่น้ำนานาชาติเป็นแม่น้ำใหญ่ แล้วก็เลยไปฝั่งโน้นเขียวๆนั่นคือประเทศลาว คือสวรรณเขตและถ้าเรามองทางนี้ค่ะลูกซ้ายมือทางนี้เห็นไหมเธอดูเราจะเห็นจังหวัดมุกดาหาร เอาไหนใครเห็น ไหนใครเห็น โรงพยาบาลมุกดาหาร ชี้สิชี้ชี้ชี้
ที่มีเคนอ่ะ
เก่งมาก ไหนใครเห็นโรงแรมริเวอร์ซิตี้ อาชี้ เก่งมาก ไหนใครเห็นโรงแรมมุกดาหารแกรนด์โฮเทล ปูน อ้าวไหนใคร เห็นสะพานมิตรภาพสอง ชี้ค่ะชี้ นักเรียนว่าอะไรอ่ะอยู่ติดริมโขงใหญ่ๆอ่ะเนี่ยตรงนี้ริมโขงใหญ่ๆอ่ะ บอเป็นตึกเป็นตึกเป็นตึกตึกอะไรนักเรียนว่าเอ้าใครตอบถูก เป็นโรงแรมเดอบัว ไหนใครเห็นบ้านกูนางกูนางอยู่ไหนใครเห็นใครรู้ มาที่ไหนที่ไหนชี้ เว้ยบอเด้อบอเด้อเงินกูนั่งบอดีอยู่ทั้งคุณเด้ออยู่ไหน
คุณนางบอกแล้วครับ
ใส่
บ้านสีเขียวหลังนั้นครับ
ถูกต้องถูกต้อง Everybody come on everybody come on please เด็กๆค่ะปูเป้ปูเปอร์มาทางนี้ค่ะป.6 อ่านให้แม่ตัวเหลืองๆอ่านดังๆพร้อมกัน ถามสามประเทศมีประเทศอะไรบ้าง เราอยู่มุกดาหารเนี่ยวันเดียวเราเที่ยวได้สามประเทศคุณแม่ถามว่ามีประเทศอะไรบ้าง ลาว ไทย อีกอันหนึ่ง โอ้จีนไปไม่ถึงหรอกถูกต้อง ไทยเริ่มจากไทยวันเดียวมากินข้าวเช้าที่มุกดาหารคือไทยแล้วก็ไปกินข้าวเที่ยงที่ด่านระหว่างลาวกับเวียดนามแล้วก็ไปกินข้าวเย็นที่เวียดนามคือเมืองเวเอาหมายเลขหนึ่งอยู่ตรงไหนชี้หมายเลขหนึ่ง จุดที่หนึ่ง
ดงหลวงครับ
จุดที่หนึ่งอะไรจุดที่หนึ่งใครตอบได้ โอ้ยบอเด้อบอเด้อบอเด้อ นี่ อยู่ในประเทศอะไรพระธาตุพนม ฮะ ประเทศไทยใกล้ๆเราอยู่อำเภอธาตุพนมเราไปเที่ยวได้ในวันที่หนึ่งหมายเลขสอง หมายเลขสองคืออะไรเถือไปหน่อยเพื่อนไม่เห็นจะให้รางวัลใครตอบได้
พระมหาเจดีย์ชัยมงคล
อยู่ไหน อยู่หนองอ้อเราเคยไปแล้วหนองอ้อ เลยนิคมคำสร้อยไปใกล้ๆเรา อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดแต่มันอยู่ใกล้นิคมเอาหมายเลขสาม บ้านใครบ้านใคร บ้านใคร บ้านเราบ้านพวกเราภูผาเทิบอยู่ตำบลนาศรีนวลหมายเลขสี่อะไรคะลูก ที่เรามาวันนี้ใช่ไหม หมายเลขห้าลูก แกงกระเบาที่อยู่จังหวัดอะไรลูก อำเภออะไร อำเภอบ้านใหญ่นั่นแกงกระเบาเลยสะพานไปนั่นแกงกระเบาเลยสะพานไป อ้าวหมายเลขหกค่ะลูก มองเห็นไหม บ้านเราหมายเลขเจ็ดลูก พระธาตุอิงฮันใครตอบได้อยู่ไหน อยู่ลาวศักดิ์สิทธิ์มากเป็นวัดเก่าแก่ใครไปก็ไปบนบานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถูกเลขถูกหวยหมายเลขแปดค่ะลูก หมายเลขแปดสำคัญมาก ไดโนเสาร์ ไม่เลยไดโนเสาร์นี่นี่นี่มองไปจะเห็นเลยนี่นะตึกสีแดงๆน่ะอยู่ฝั่งโน้นน่ะฝั่งเรา แดงๆใหญ่ๆเห็นไหม นั่นเลยนี่แหละเป็นที่เขาบรรจุ ไดโนเสาร์เมืองลาวก็มีไดโนเสาร์นะนี่เลยหมายเลข8อยู่เมืองลาวนี่ใกล้ๆแม่น้ำโขงฝั่งโน้นน่ะแดงๆน่ะ เนี่ยเลยคุณครูไปมาแล้วนี่เอาหมายเลข9ลูกเลื่อนมาหมายเลข9 everybody หมายเลข9ใครตอบได้แม่จะให้20 บาท อุโมงค์อยู่ไหน No No อันนี้เขาเรียกว่าอุโมงค์วินม็อกนักเรียนจะเห็นว่านี่ลูกกำลังอ่านหนังสือ นี่คุณแม่ นี่คุณพ่อเขาอยู่ในรูมันเป็นรูเป็นอุโมงค์อยู่ใต้ดินเพราะว่าเวียดนามเขามีสงครามข้างบนก็ทิ้งระเบิดยิงปืนประชาชนชาวบ้านชาวเมืองขุดรูอยู่ใต้ดิน นี่ลูกไม่ได้เรียนหนังสือเอาไปเรียนหนังสือข้างล่างเห็นไหมนี่น่าสงสาร ใครมีท้องออกลูกก็ออกลูกในอุโมงค์นี้วินม็อกอยู่เวียดนามเมืองวินม็อกเขาเรียกอุโมงค์วินม็อกอันนี้อะไรคะหมายเลข10ค่ะ พระราชวังเมืองเวอันนี้คือแต่ก่อนเวียดนามเขาก็มีกษัตริย์แต่ทีนี้เขาก็ล้มล้างกษัตริย์เวียดนามเขาก็เลยเป็นคอมมิวนิสต์เดี๋ยวนี้เขาไม่มีกษัตริย์เวียดนามเป็นประเทศหนึ่งที่เป็นคอมมิวนิสต์ใน5ประเทศของโลกมีลาวมีเวียดนามมีจีน เนี่ย ไปหมายเลข11ค่ะ อยู่ใส่บนหรอ อันนี้ เป็นทะเลที่อยู่ตรงเมืองดานัง ถ้าเราไปเที่ยวเวียดนาม เรือมังกรเรือหัวมังกรอยู่ที่เมืองเว เวียดนามเขาจะล่องเรือตอนเย็นๆแล้วก็ปล่อยกระทง อันนี้ก็เป็นสะพานแม่น้ำหานอยู่ที่เมืองเวมันจะสลับสีค่ะนักเรียนมันจะมีหลายสีเป็นสะพานสีรุ้งตอนกลางคืนจะมีไฟสีโน้นสีนี้นี่ บนสะพานนี้เต็มไปด้วยมอเตอร์ไซค์ จบค่ะ ขอบคุณค่ะ ภาพนูนต่ำที่อยู่ด้านหลังเป็นฝีมือของอาจารย์สมปองมุกดาหารเป็นการแสดงพุทธประวัตินะคะ ก็จะมีอยู่หลายๆจุดค่ะ ที่แสดงอยู่ชั้นล่างของ หอแก้วมุกดาหารนะคะ จุดนี้ก็เป็นภาพนูนต่ำ แสดงพระบรมราชาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์ของรัชกาลที่9ค่ะ จุดนี้เป็นการแสดงเฉลิมพระเกียรติของราชองค์ร9ค่ะ อันนี้เป็นภาพนูนต่ำเป็นขบวนอัญเชิญเครื่องราชบรรณาการไปถวายที่เมืองหลวงในสมัยโบราณนะคะ ในสมัยอดีต อันนี้คือภาพนูนต่ำการก่อสร้างมุกดาหารเมื่อปีพ.ศ. 2513 ลูกแก้วมุกดาหารค่ะ สวัสดี เดี๋ยวนะคะ รอก่อนนะคะ อย่าเพิ่งข้ามถนนนะคะ อย่าเพิ่งข้ามถนนนะคะ คันที่สองกำลังมา
จะว่า
มานี่ มาเนาะ นักเรียนค่ะ Listen to me please.
ฟัง director
อันนี้เรามาถึงสะพานมิตรภาพแห่งที่สองแล้วนะคะ ที่เรานั่งอยู่นี่เป็นประเทศอะไรคะ แล้วฝั่งโน้นคือประเทศ ลาวและชื่อเมืองอะไรเมืองที่อยู่ตรงข้ามเรานี่ ลาว เมืองสวรรณเขตสะพานที่เราเห็นนี่ชื่อว่าสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองเพราะว่ามันไปจากไทยแล้วไปถึงลาว เขาสร้างขึ้นมาเมื่อปีพ.ศ. 2546 เริ่มสร้าง แต่ว่าเสร็จปีพ.ศ. 2548 นักเรียนลองเดาซิว่าสะพานนี้มันยาวกี่เมตร
1,000
เก่งมาก มันกว้างเท่าไหร่ มันกว้างเท่าไหร่ ว้ายเก่งปอไหนนี่ เก่งมากนักเรียนขา12 เมตรนี่มีกี่เลนบนสะพานนี่ รถมันสวนกันได้กี่เลน 2 เลนถามคำถามต่อไป ใครตอบได้ นักเรียนรู้ไหมว่าสะพานแห่งนี้ ประเทศไหนให้เงินมาสร้าง โน ลาวจนกว่าไทย ไทยก็จนตอนนั้น ไม่ เวียดนามไม่เกี่ยว ให้ทายหนึ่ง ไม่ถูกสอง ประเทศญี่ปุ่นให้เงินมา 2,100 เยน ล้านเยน ให้เงินมา 2,100 ล้านเยน แบ่งให้ลาวกู้ เอาเงินมาไหนมาให้ซื้อเด้ เอามาให้ลาวกู้ 1,000 ล้านเยน เอามาให้ไทยกู้ 1,100 ล้านเยน แล้วก็สร้างสะพานนี้เสร็จ เปิดเมื่อวันที่เท่าไหร่ไม่รู้ 20 ธันวา 48 20 ธันวา 48 สมัยนั้นใครเป็นนายกรัฐมนตรีวันที่มาเปิด นายกรัฐมนตรีมาเปิดเลย เกือบถูก เกือบถูก คนที่สวยใครคนที่สวย ปาวินาไม่ได้เป็นนาย
จะไปเป็นนา
คนสวยคือยิ่งลักษณ์ค่ะ ยิ่งลักษณ์มาเปิดนะคะ แล้วก็ สมเด็จพระเทพมาเปิดอยู่กลางสะพานนะเห็นไหมตรงกลางนั่น ตรงกลางครึ่งหนึ่งของสะพานนี่ทางนี้เป็นของไทย ครึ่งนั้นก็เป็นของลาว อ้าวทีนี้ถามคำถามต่อไปว่า อันนี้เสาที่หนึ่งนี่เสาที่หนึ่งเด้อนี่ดูตรงพญานาค อันนี้เสาที่สองที่สามที่สี่นับไปซิมีทั้งหมดกี่เสา นะ บ่ถึง
ตาไล่อ่ะ22 20ครับ 25 27
อ้าว
20
อ้าวใครนับได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นตาดีได้ตาร้าย ทีนี้คุณแม่ถามว่า เสาที่เท่าไหร่มันหักตอนสร้างอ่ะเสาที่ไหนมันหัก ชี้ไปที่เสาไหนหัก
เสาที่สามครับ
อ้าวนับไปหนึ่ง สองสามสี่ห้าตรงรถคันนั้นพอดีเลยหักนักเรียนหา หักแค่ลงมา เสาที่ห้า นั่นหนึ่งนี่หนึ่ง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 สองสามสี่ห้า
เรื่องนกเฮ้ย นี่มาตัดขาด
วิศวกรฟิลิปปินส์คนลาวตายทันทีทันใด อ้าวถามต่อ แล้วเสาไหนพอสร้างเสร็จปีหนึ่งมีพญานาคมาเลยทวนน้ำมาเลย ท่านประเทศทวนน้ำมาน้ำมันไหลลงทางนี้นะ แต่ว่าพญานาคมันทวนน้ำมาที่นี้เลยเต็มเลยเต็มเลยแถวนี้มีแต่คนมามุงดูเต็มไปหมดไม่มีที่จอดรถคนเต็มไปหมดเธอว่าพญานาคขึ้นเสาไหน เสาที่หา
ไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมาเลย คิดแล้ว
เลยเสาสองเสา
เอาอีแม่เห็นบ่ อีแม่พร้อมนะอีแม่ อีแม่เตรียมพร้อม ที่จริงนะ
ไม่หวาดไม่ไหว
ที่จริงนั่น สิเอาแบบโตโตรัดคอ
ใครมีบุญก็มองเห็นใครไม่มีบุญก็มองไม่เห็นได้ตอนนั้น
รัด แขนมา
ค่ะ
เออ
แม่มีอยู่
แต่ว่านี่มาเยอะ
อ๋อว่าไม่ยังค่ะหมายถึงว่า <laughs> แดดอะไรนะคะ
นั่นนี่
ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ค่ะ
อุ้ยเขาบอกว่าอย่างนี้นะลูกป้า ตำราโบราณเขาบอกว่า ตรงเสาทั้งห้า มันเป็นถ้ำของพญานาค เป็นที่อยู่อาศัยของพญานาค เวลาช่างเขามาสร้างอ่ะเขาเอาปูนลงไปเพื่อจะตอกต่อหม้อเอาปูนลงไปยังไงก็ไม่เต็มสักทีเอาปูนลงไปก็ไม่เต็มสักที เขาก็ให้นักประดาน้ำมุดลงไปปรากฏว่านักประดาน้ำแบบโหลขึ้นมาเลย ผมเห็นตาแดงๆตาจิกตาเหล่ แล้วก็ ขนข้าวของกลับเลยเงินก็ไม่เอาเงินค่าจ้างก็ไม่เอา แล้วหลังจากนั้นมันก็เลยทำให้สะพานหัก กำลังสร้างอยู่ดีๆ
นี่คนง่วง
เขาว่าตรงนั้นมันเป็นถ้ำพญานาคนะ
คนง่วงไปแล้ว
เขาก็เลย พอสะพานหักมีคนตายเยอะแยะ มุกดาหารเราก็เลยสร้างศาลพญานาค เพื่อเป็นการบูชาเคารพสักการะเพราะฉะนั้นนักเรียนถ้ายังไงนักเรียนก่อนจะกลับนักเรียนก็กราบไหว้นะลูกนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราอย่าลบหลู่ อันนี้คือพญานาคส่วนนี้ ข้างบนข้างหลังนักเรียนนี่ลานนี้นี่ลานนี้นี่เห็นไหม ตรงเสาไฟนี่ตอนเย็นๆถ้านักเรียนมา4 โมงเย็น5 โมงเย็น6 โมงเย็นเขาจะเป็นร้านค้า ร้านขายอาหารเห็นไหมโต๊ะเก้าอี้เขานี่เขาจะจัดขายอาหารเต็มเลยเขาเรียกว่าตลาดต้องชมก็จะมานั่งกินหมูกระทะหมูย่าง อันนั้นอันนี้ลูกชิ้นข้าวจี่ปิ้งอะไรนะคะ ตรงนี้ถ่ายรูปหมู่ท่านรองขาถ่ายรูปหมู่ตรงตลาดนี่จะถ่ายตรงนี้คะ
ตรงนี้จะสวย
ตรงนี้สวยเอา
อันขวัญยืนกันเลยขวัญ มายืน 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 มายืน
ออกจากสะพานมิตรภาพแล้วนะคะจะไปที่สวนน้ำค่ะ กำลังจะขึ้นรถไปสวนน้ำนะคะไปทานข้าวเที่ยงที่สวนน้ำมุกดาหารค่ะ ท่านรองมาแล้วนะคะ ออกเดินทางไปสวนน้ำแล้วค่ะจะไปทานข้าวเที่ยงที่สวนน้ำแล้วก็เล่นน้ำนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศของนักเรียนโรงเรียนบ้านโนนศรีนะคะ กำลังรับประทานอาหารเที่ยงค่ะ คุณครูนครินทร์ค่ะ <laughs> อันนี้น้าดวงค่ะกำลังบริการเด็กๆนะคะ ทานข้าวเที่ยงริมสระน้ำโอ้โหบรรยากาศฟินมากค่ะ หาได้ที่ไหนคะบรรยากาศแบบนี้ สวยสาวๆใส่ชุดว่ายน้ำเนี่ย ได้แล้วเหรอคะชุดว่ายน้ำ หนูไม่ทานเหรอคะ
ผมทานแล้วครับ
อ๋อทานแล้วเหรอคะ อร่อยไหมคะ
อร่อย
ข้าวเหนียวหมูยอส้มตำนะคะ เป็นยังไงคะกลุ่มนี้
อร่อยค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล โอเคจ้าจ้าจ้า เดี๋ยวไป เป็นยังไงคะน้องฟาง
สนุกแล้วก็ หนูว่ายน้ำ
ว่ายน้ำด้วยเหรอ โอ้ดีค่ะดีค่ะดีค่ะ ดีค่ะ
อยากจับ ไปไปไป